เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้แม่อ้อมไปซื้ออาหารนะคะแม่ของผักบุ้งอะนะคะก็คือเขาก็เป็นคนพาแม่อ้อมอะไปซื้ออาหาร แล้ว เขาก็ ซื้ออาหารเปียกให้แม่อ้อม1ลังนะคะก็คือพามี่เนี่ย1ลังทั้งหมด4กล่อง เนี่ยแม่อ้อมกำลังจะทำให้ คือไม่ได้กินนานแล้วค่ะสงสัยก็คงจะดีใจกัน ว่าได้กินอาหารเปียกนะ เดี๋ยวแม่อ้อมจะทำอาหารเปียกนะคะ แม่อ้อมบอกเลยนะคะว่าไอ้ฝันมันได้กิน มันแหกปากร้องเรียกแม่อ้อมตั้งนานแล้วเนี่ยจะเป็นจะตาย พามี่เนี่ยเนื้อมันจะค่อนข้างแน่นกว่าลีกาลอสค่ะ ถ้าลีกาลอสเนื้อมันจะเหลวกว่าทีนี้ลีกาลอสเนี่ยมันสามารถใช้ช้อนตีได้นะแต่ว่าพามี่เนี่ยไม่ได้ต้องใช้ขยำเอาค่ะเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างแน่นมาก แน่นมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะแป๊บนึง นี่ค่ะ10 ซองนะคะ10 ซองถ้าทุกวันก็ไม่ไหวมั้งคะถ้าทุกวันแม่อ้อมก็ตายเพราะว่าวันหนึ่งก็ตก10 ซองก็เกือบโหลแล้วอะ โหลหนึ่งก็ ตัวนี้ เท่าไหร่อะรู้แต่ว่าลังหนึ่ง710 บาทโลเท่าไหร่แม่อ้อมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าพามี่มันจะแพงกว่าลีกาลอส เนี่ย กินกันไม่ใช่ว่าเนี่ยดูไอมอน เนี่ยนี่ชามไอมอนนะคะกินแล้วเหลือไอมอนไม่กิน อันนี้เป็นรสทะเลไอมอนไม่กินปึ๊ดไม่กินค่ะเห็นไหม นี่ไอ้ลุงไม่กินนี่ซองเดียวนะคะนี่ซองเดียวนะกลมนี้ เมฆไม่กิน อิ่มค่ะอิ่มอาหารมั้งอ่ะคราวนี้มาเป็นกรงนี้บ้าง ตอตาลกับ อาเอีย ตาลอ่ะตาลกินข้างบนก็ได้ลูกตาลกินข้างบนก็ได้ค่ะอ่ะตากินตรงนี้นะลูก ไอเอียน่ะน่าจะหมดแต่ตาน่ะไม่รู้ แต่จริงๆไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยชอบกินพามี่เท่าไหร่หรอกแต่แม่อ้อมคิดว่าเนื้อมันแน่นดีก็เห็นว่าอาหารเขาดีนะเขาทำมาดีแม่อ้อมก็เลย อ่ะให้กิน เนี่ยดูสิคะเนี่ยนี่แค่ซองเดียวนะยังแบบนี้เลยอ่ะคิดดูกรงนี้เขาจะไม่กินเยอะเอาจริงๆนะถ้าแม่อ้อมเลี้ยงแค่นี้นะแม่อ้อมประหยัดเงินไปเยอะมากเลยนะคือแค่นี้มันเขาจะไม่ได้แบบอะไรมากมาย อันนี้ เดี๋ยวแม่อ้อมต้องเปิดกรงแล้วเพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะไอตัวข้างบนนี่แหละค่ะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ยังไม่ได้ไปให้ไอ้นี่เลยอ่ะวันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยววันก็ลงไปต่อข้างล่างอีกนะคะลงไปต่อข้างล่างอีกนั่นลงไปแล้วค่ะ ลงไปต่อข้างล่างนะคะ เพราะว่าม่อนไม่กินเดี๋ยวนะโอ้ยแม่อ้อมก็มีมือเดียวเงี้ยก็ถ่ายแล้วปะวันจะไปแย่งน้องทำไมล่ะลูก ตรงนี้ก็มีอีกอะ ไม่มีใครเห็นนะคะไม่มีใครเห็นหยา นี่ลูกหยาอยู่นี่ลูกหยาอยู่นี่ค่ะลูกสาวอ่ะหยาอยู่นี่ค่ะลูกสาวลูกสาวอยู่นี่ค่ะ นี่กระบะทรายแม่อ้อมนี่ มองเห็นซะก่อนดูซะก่อนว่ามันไม่ได้โสโครกเลย อ่ะนั่น ไอ้ส้มกับไอ้นั่นก็ ไล่กินกันไปไม่รู้ว่ามีข้างล่างอยู่นะ ตะวันกินเก่งค่ะเดี๋ยววันนี้แม่อ้อมจะพาไปฉีดวัคซีนนะตะวันเนี่ย <coughs> ไปฉีดวัคซีนแล้วก็ไอ้ลุงนี่เดี๋ยวแม่อ้อมยังไม่ได้โทรหาหมอเพราะว่า จะให้ไปเจาะเลือด ถ้าเทให้อีกซองหนึ่งก็เหลือค่ะแม่อ้อมไม่กล้าเทไอ้ลุงมันชอบเก็บแบบเนี้ยนิสัยมันอ่ะ เหลือไอ้ตัวนั้นตัวเดียวยังไม่ได้ไปให้มัน ไอ้ฝันก็กินเหลือเนี่ยไอ้ฝันกินเหลือนี่ ฮะ <laughs> กวาดจาน เดี๋ยวให้ดูนะมันจะต้องลงไปลาวีข้างล่างยะหยาเดี๋ยวมันต้องลงไปลาวียะหยาแน่เลย ทำไมกินไม่หมดเอาไม้มาตีมันดิแม่เอาไม้มาตีมันดิเอาไม้มาตีมันดิพอบอกตีมันหันหน้าหนีฮะเอาไม้มาตีมันดิ เอาไม้มาตีมัน ตีมันเลยตี ตีไปดิ ตีเถอะ มันสวยมันเป็นแมวที่สวยมาก แต่มันนิสัยไม่ดีมันเกเรค่ะเดี๋ยวแม่อ้อมเอาอาหารไปให้ไอ้ทองม้วนก่อน ที่เนรเทศออกมาเพราะว่าฉี่รดกรงเมื่อคืนค่ะอ๋อโอเคแห้งแล้วกรงเพราะมันก็นานแล้วกินข้าวหมดยังอ่ะอึไว้ตรงนั้นแล้วค่ะเห็นไหมคะ ข้าวยังไม่หมดกินไม่หมดลุงจ่าเขาให้เยอะค่ะแกให้เยอะมากเลยแต่ฝนกินแต่ไก่กันเหลือแต่ข้าวเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งดีกว่าให้ลองกินดูก่อน อีกทีนึงว่าจะกินข้าวหมดไหม กินให้มันเยอะๆหน่อยลุงจ่าให้มาเต็มกระมังเลยอ่ะ ลุงจ่าแกขายข้าวมันไก่ค่ะ เหลืออยู่ข้าวอยู่ไก่ไม่เหลือละ ไก่แตงกวากินเรียบ รอสักครู่ โอเคไหม ละเอียดกินใหญ่เลย ตาลกินหมดไหม เนี่ยตาลก็กินไม่หมดเนี่ยดูดิคะเนี่ยนี่ที่แม่อ้อมไม่ค่อยให้ก็เพราะอย่างนี้มันจะมีกินแค่ไม่กี่ตัวไง ตาลเนี่ยกินแค่ครึ่งซองแม่อ้อมก็ลืมไปให้ตาลแค่ครึ่งซองพอลุงเอาอีกป่ะลูก ลุงเอาอีกไหมอ่ะถ้าเอาอีกแม่ก็เสียว ทิ้งของอีก แค่ไหนแค่นั้นดีกว่าประหยัดกินอาหารเม็ดไป นี่ก็หมดไป10 ซองนะคะ10 ซอง ใครจะกินของไอ้ลุงมั่งอ่ะของไอ้ฝันเดี๋ยวแม่เอามาให้เดี๋ยวแม่เอาของฝันมาให้ หน่วยเก็บกวาด ปะปื๊ดไม่กินอ่ะลูกลูกชายแม่ไม่กินอ่ะลูกฮะ ลูกชาย ลูกชายครับลูกชายไม่กินอ่ะลูกนะใช่ไหมครับ ลูกชายแม่ไม่กินเลยอาหารเปียกเขาไม่กินอ่ะพี่หมอกก็ไม่กิน พี่หมอกอันนี้ก็แตะแค่คำสองคำถ้าจะกิน ส้มนี่เก็บหน่วยเก็บกับตะวันอ้าวใครอ้วกแล้ว มีคนอ้วกหนึ่งกองผู้ใด อ๋อไอ้นี่เองตายแล้ว ไอถุงไอขนมถ้วยนี่เอง กินเข้าไปเยอะค่ะโอ้โหตายแม่อ้อมต้องเก็บแล้วเนี่ย ขนมถ้วย ตะไบตะบี้ตะบันกินเข้าไปแล้วมึงก็อ้วกเนี่ยนะ ไอ้ซุปมันไม่ยอมมันกินเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะแต่ไอ้ม่อนเนี่ยกินแค่นิดเดียวก็เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าแม่อ้อมทำเนี่ยก็คือม่อนกับตาลนะต้องแบ่งกันคนละครึ่งมันจะได้ประหยัดไปซองหนึ่ง ไม่งั้นไอ้ส้มนี่ซองหนึ่งก็แล้วนะคะแล้วก็จะไปเก็บขนาดไอ้ขนมถ้วยอ้วกนะมันยังมากินอ้วกไอ้ขนมถ้วยอะมันขนาดไหนอะไอ้ขนมถ้วยก็กินเข้าไปจนแบบเยอะแยะมากมายก่ายกอง โอ้ยไปวิ่งไล่เก็บของคนนู้นคนนี้เขาเสร็จแล้วก็อ้วกออกมาหมดเลยว่ามันเนี่ยจริงๆเลย พอแล้วลูกส้ม ส้ม มัน ชอบกินแม่ก็รู้แต่ว่าไม่อยากจะให้มันกินเยอะค่ะให้มันกินเป็นเม็ดแต่ดีที่สุด อาหารเม็ดเนี่ยกินไปลูก <laughs> มันโวยวายมันโกลาหลมากค่ะเมื่อกี้โกลาหลมากเลยตะวันก็กินไม่เยอะตะวันก็กินไม่เท่าไหร่ไอ้ฝันก็กินไม่หมด มีมันคนเดียวเนี่ยค่ะ ไอ้ขนมถ้วยค่ะ วิ่งหนีขึ้นไปข้างบนละ ดูมันทำดูมันทำแล้วกันค่ะดูมันทำนี่ดูมันทำ คือแม่เอามาเห็นว่าเป็นขนมถ้วยแต่คว้ากล้องไม่ทันลงมาทำไมฮะลงมาทำไม โธ่ ยุบ จริงเลย เนี่ยดู ใช่เรื่องไหมนี่ เมื่อกี้อ้วกนี่แต่คุย เนี่ยแม่จะไปไว้หลวงตาจริงๆค่ะเอาจริงๆไปไว้กับหลวงตาเลยมันนี่ เดี๋ยวเถอะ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  ไม่มีสลดเลยฮะ เดี๋ยวเถอะ หยุดเลยนะหยุดเลยหยุดหยุด จะขึ้นไปหาใคร ขึ้นไปหาใคร ถามว่าจะขึ้นไปหาใคร ฮะ เดี๋ยวมัน ขาเนี่ยขาเนี่ยขาเนี่ยมือตีนเนี่ย ฮะ ปล่อยถ้าจะดีไหมเนี่ย ฮะ ปะโท ม่อนอีกคนนะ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 ม่อนอีกคนนึงนะคนนึงนะชอบส่งเสียงนะอีกคนนึงนะอีกคนนึง บัด เย็ด ปะโท นี่ นี่ เกลื่อนไปหมดเลยค่ะดูดวงแล้วกันเนี่ย แต่คุย